หลังจากที่ได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะ หลังจากนี้ต้องจะปาไปที่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ ว่าจะเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลหรือไม่ ซึ่งการโหวตก็มีเงื่อนไขสำคัญก็คือเรื่องของเสียงสวนะคะ ที่ล่าสุด 2 แกนนำสวค่ะ ได้ส่งสัญญาณพร้อมที่จะโหวตเลือก 2 แคนดิเดตแพทองธารชินวัตรและเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ค่ะแต่ภายใต้เงื่อนไขนะคะ ต้องไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย ขณะที่นายวันมูหะมัดนอร์มะทา ก็ได้มีการแจ้งไทม์ไลน์เรียกประชุมสภาโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะ นายวันมูหะมัดนอร์มะทาว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้หารือร่วมกับเลขาธิการสภา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งประธานและรองประธานสภาซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นภายใน 1-2 วันนี้ค่ะ นอกจากนี้ได้เตรียมพร้อมประชุมสภานัดแรกในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ เพื่อให้สมาชิกสภาที่เหลือได้กล่าวปฏิญาณตนก่อนเข้ารับปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงกำหนดกรอบสมัยประชุมและวันในการประชุมแต่ละสัปดาห์ ขณะเดียวกันก็ได้มีการวางไทม์ไลน์ประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะ
แต่โดยสรุปก็คือว่า รัฐสภา ต้องประชุมให้ได้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่คุณพิธานะคนเดียวนะฮะพิธาได้ก็ได้ไปสักกี่ครั้งแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาจนได้นายกรัฐมนตรีเพราะว่า รัฐสภามีหน้าที่ในการที่จะ เลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเพื่อไปบริหารประเทศเรา จะขาดนายกรัฐมนตรีไม่ได้แต่ในเบื้องต้น นะครับอันนี้ พูดอย่างเป็นกลางก็คือว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งจะมีหน้าที่สำคัญในการออกกฎหมายในการพิจารณางบประมาณนั้น เขาได้รวมกันซีกที่จะตั้งรัฐบาลแล้ว312 เสียง
ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ปฏิเสธรับเรื่องกรณีกระแสข่าวที่มีสวบางกลุ่มค่ะเรียกรับผลประโยชน์เพื่อแลกโหวตเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้กับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่ไม่เชื่อว่าเรื่องดังกล่าวนี้จะเป็นความจริงเพราะหากเรียกรับผลประโยชน์อาจต้องจ่ายเงินมหาศาลค่ะ ส่วนนายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาเปิดเผยถึงความพร้อมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แล้วก็พร้อมโหวตหนุน 2 แคนดิเดตพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ภายใต้เงื่อนไขต้องไม่มีก้าวไกลในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลค่ะ